สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะวันนี้นะคะเราจะพาคุณผู้ชมทุกท่านค่ะมาชมโครงการบ้านเดี่ยวที่นี่เลยค่ะกับโครงการสราญสิริติวานนท์แจ้งวัฒนะค่ะโครงการแห่งนี้นะคะตั้งอยู่บนถนนติวานนท์ค่ะที่อำเภอเมืองปทุมธานีจังหวัดปทุมธานีค่ะที่นี่นะคะเรียกว่าเป็นโครงการขนาดใหญ่เลยค่ะที่ออกแบบเป็นสไตล์โมเดิร์นค่ะและที่สำคัญเลยค่ะบ้านที่เราจะพาไปชมกันนี้บ้านนี้นะคะถือว่าบ้านหลังใหญ่มากๆขนาดพื้นที่ก็เยอะค่ะส่วนด้านในโครงการแห่งนี้นะคะก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครันเลยทั้งสนามเด็กเล่นค่ะสวนหย่อมและก็ยังมีสระว่ายน้ำฟิตเนสของโครงการอีกด้วยค่ะส่วนบริเวณโดยรอบของที่นี่นะคะก็เดินทางได้อย่างสะดวกสบายอยู่ใกล้กับจุดขึ้นลงทางด่วนค่ะและก็ยังอยู่ใกล้กับห้างสรรพสินค้าอย่างเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะอีกด้วยค่ะในบ้านจะน่าอยู่ขนาดไหนตามเข้าไปชมกันค่ะ และตอนนี้นะคะบ้านหลังที่โบจะพาคุณผู้ชมมาชมกันค่ะอยู่ด้านหลังโบตรงนี้แล้วค่ะบ้านหลังนี้นะคะอยู่บ้านเลขที่ 89/79 ค่ะบ้านหลังนี้จะอยู่ที่ซอย A9 ของโครงการค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านในกันค่ะ และสำหรับบ้านนี้นะคะเป็นบ้านเดี่ยวไซส์ขนาดใหญ่เลยค่ะคุณผู้ชมด้านในตัวบ้านนี้นะคะบ้านนี้จะมีขนาดพื้นที่อยู่ที่ 57.7 ตารางวาค่ะพื้นที่บ้านค่อนข้างกว้างเลยนะคะมีบริเวณโดยรอบของตัวบ้านที่สามารถต่อเติมได้หรือว่าใครจะทำเป็นสวนก็ได้ค่ะส่วนด้านในตัวบ้านนะคะจะเข้าได้2ทางเลยค่ะเข้าบริเวณด้านหน้าของตัวบ้านและบริเวณที่จอดรถค่ะเดินเข้ามาปุ๊บนะคะเราจะเจอกับมุมกว้างๆแบบนี้เป็นลานโถงแบบนี้ค่ะสามารถทำเป็นห้องนั่งเล่นหรือว่ามุมรับแขกได้เลย วางโซฟาแบบไซส์ขนาดใหญ่นะคะจะเป็น5ที่นั่ง6ที่นั่งก็ยังมีพื้นที่แบบเหลือๆส่วนลึกเข้าไปด้านในของตัวบ้านค่ะตรงนี้นะคะก็จะมีประตูเชื่อมต่อสามารถเดินออกไปบริเวณด้านข้างของตัวบ้านได้วางโต๊ะรับประทานอาหารได้นะคะตรงนี้สามารถวางได้ถึง8ที่นั่งเลยค่ะพื้นที่แบบกว้างมากๆเลยส่วนด้านหลังของโบค่ะที่ลึกเข้าไปของตัวบ้านตรงนี้นะคะก็จะเป็นพื้นที่ที่สามารถทำครัวได้เดี๋ยวเราไปชมกันดีกว่าค่ะ สำหรับห้องด้านนอกนะคะที่เมื่อสักครู่เราพาไปชมกันค่ะเขาจะมีเคาน์เตอร์ที่สามารถไว้เตรียมอาหารได้ส่วนห้องครัวนะคะจะมีพื้นที่แยกส่วนอย่างชัดเจนเลยค่ะทำเป็นมุมห้องครัวไว้ให้ต่างหากแล้วนะคะแล้วก็มีประตูเชื่อมต่อกลับไปบริเวณด้านข้างของตัวบ้านด้วยครัวที่นี่นะคะจะเป็นโครงครัวปูนนะคะเพราะฉะนั้นค่ะรับรองได้เลยว่าแข็งแรงและก็ทนทานแน่นอนค่ะและที่สำคัญเลยนะคะครัวที่นี่นะคะเขาสามารถเปิดระบายอากาศเวลาที่คุณทำอาหารได้อีกด้วยค่ะ และบริเวณด้านข้างของตัวบ้านนะคะ ซึ่งเวลาคุณเดินเข้ามาจากที่จอดรถค่ะ จะเจอกับห้องน้ำและก็มีห้องใต้บันไดที่สามารถเก็บของสัมภาระได้อีกเลยค่ะ ขึ้นมาบริเวณชั้น 2 ของตัวบ้านนะคะ ก่อนที่เราจะขึ้นมาชั้น 2 ค่ะคุณผู้ชม เมื่อสักครู่แอบเห็นกันใช่ไหมคะ บริเวณตรงบันไดของตัวบ้านค่ะ เขาจะมีชานพักนะคะ พื้นที่ค่อนข้างกว้างเลย สามารถทำเป็นมุมนั่งเล่นได้ หรือว่าใครอยากจะทำมุมนี้นะคะ ไว้สำหรับทำเป็นหิ้งพระไว้กราบไหว้พระก็ได้เหมือนกันค่ะ ส่วนด้านข้างที่โบพามาชมกันตรงนี้นะคะ ทั้ง2ห้องนี้จะเป็นห้องนอนค่ะ ห้องนอนที่นี่ไม่อยากพูดคำว่าห้องนอนเล็กเลยนะคะคุณผู้ชม เพราะว่าห้องนอนนี่กว้างมากๆเลย สามารถทำเป็นห้องนอนนะคะ ที่วางเตียงแบบไซส์ขนาดใหญ่ 6 ฟุตได้เลยค่ะ หรือว่าใครจะทำเป็นห้องนอนสำหรับน้องๆหนูๆมีลูกหลายคน ห้องนี้สามารถนอนได้หลายคนเลยนะคะ ห้องนอนเล็กจะมีทั้งหมด 2 ห้องด้วยกันค่ะคุณผู้ชม และทั้ง2ห้องเนี่ยจะอยู่บริเวณฝั่งซ้ายมือของตัวบ้าน มีหน้าต่างล้อมรอบค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วสามารถเปิดระบายอากาศรับแสงธรรมชาติได้อีกด้วยค่ะ ส่วนอีกหนึ่งห้องนะคะที่อยู่บริเวณด้านหน้าคือห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำที่นี่เขามีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครันเลย และแยกพื้นที่ส่วนเปียกส่วนแห้งของห้องน้ำให้ด้วยค่ะ และที่ขาดไม่ได้เลยค่ะคุณผู้ชมต้องห้องนี้เลยห้อง Master Bedroom นะคะ หรือว่าห้องนอนใหญ่เป็นห้องที่ 3 ของที่นี่ค่ะ ห้องนอนนี้นะคะใหญ่มากๆ แล้วก็สามารถวางเตียงแบบไซส์ขนาด 6 ฟุตได้ค่ะ สามารถทำมุม Walk-in Closet อย่างที่โบยืนอยู่ตรงนี้ วางตู้เสื้อผ้าไซส์ใหญ่ได้เลยนะคะทำเป็นมุมแต่งตัวมุม Walk-in Closet ได้ และข้างๆกันค่ะเขาจะเป็นห้องน้ำนะคะ ที่นี่เขาจะมีห้องน้ำในตัวค่ะ ห้องน้ำนี้มีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครันเลย ส่วนในห้องนี้นะคะถือว่ากว้างมากๆเลยค่ะ และที่สำคัญเลยค่ะ มีหน้าต่างบริเวณด้านข้างของตัวบ้าน เปิดรับอากาศด้านนอกได้ และบริเวณด้านหน้าของตัวห้องนี้ค่ะ ติดกับระเบียงห้องเลยค่ะ คุณสามารถออกไปดื่มด่ำธรรมชาติบริเวณช่วงเช้าได้เลย เพราะว่าลมพัดดีมากๆ และก็อากาศดีมากๆเลยค่ะ
ในส่วนของการเดินทางไปยังโครงการสราญสิริ ติวานนท์ แจ้งวัฒนะ โดยเริ่มต้น จากเซ็นทรัล แจ้งวัฒนะขับตรงไปยังถนนติวานนท์ประมาณ 11.3 กิโลเมตร จากนั้นกลับรถขับตรงไปอีก 500 เมตร แล้วเลี้ยวซ้ายขับตามทางไปเรื่อยๆ โครงการจะอยู่ด้านซ้ายมือครับ
สำหรับคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่ชม EP นี้แล้วค่ะ อยากจะเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ที่โครงการสราญสิริติวานนท์แจ้งวัฒนะแห่งนี้นะคะ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ค่ะ หรือว่าเข้ามาชมสถานที่จริงได้ เรามีที่ปรึกษาการขายคอยให้บริการกันอยู่ค่ะ พิมพ์สอบถามมาได้เลยค่ะ ผ่านช่องทาง Facebook ของเรา J Asset Management และอีกหนึ่งช่องทางค่ะ YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ และนอกจากโครงการที่นี่แล้วนะคะ ทางแจมของเรายังมีให้คุณได้เลือกอีกหลายโครงการ ทางบ้านเดี่ยว ทาวน์เฮาส์ ทาวน์โฮม คอนโดมิเนียม และอาคารพาณิชย์ค่ะ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กันไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตจากแจมของเราด้วยค่ะ ส่วนวันนี้หมดเวลาของโบแล้วค่ะ ขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ